บ่ได้ว่าแต่บ้านเรานะน้องขวัญน้องมิมี่เห็นบ่ในข่าวเขมรเปิดสนามบินใหม่ <laughs> คนไปซุมแซวกัน
เออ แม่นบ่
แม่นซะบ่
ว้า
แม่น
ฮะ เอา
ไปซุมแซวกัน
เปิด
ตั้งวงหมูกระทะกินสบาย
แม่นซะบ่ <laughs> บ่มีการสูบบุหรี่
ขวัญ
โอ้ ทุกคน
อ๋อ เข้าใจแหละ น้องควรเข้าใจ
เพิ่นห้าม ห้ามบ่ให้สูบบุหรี่
เพิ่นห้ามบ่ให้สูบบุหรี่
สวนสาธารณะ
ว้าว
ห้ามสูบบุหรี่ฝ่าฝืน
ปรับ
มีโทษปรับด้วยนะขวัญ
ว้าว
ปรับเท่าใดเนาะ
ห้าพันบาท
ปรับห้าพันพู้น
สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับน้องมิมี่อีกแล้ว ตอนนี้น้องมิมี่อยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะทุกคน แล้วก็มากับบ่าวกิแหล่ง Channel นะคะทุกคน วันนี้
สบายดีสบายดีน้องมิมี่ อันนี้คือต่อจากคลิปก่อน <laughs> น้องมิมี่ถ่ายไปแล้วนะครับ
แม่นจ้ะทุกคน
ก็มาเจอน้องขวัญด้วยนะครับเดี๋ยวสิไป
แม่นมื้อนี้ก็มากับน้องขวัญด้วยนะคะทุกคน
ก็พอดีจะไปถามน้องขวัญด้วยนะครับ
แม่นจ้ะ
แล้วน้องมิมี่สงสัยหยังบ่เห็นคลิปหนึ่งผ่านไปแล้วตอนนี้
น้องมิมี่สงสัยทุกคนว่า ประเทศไทยนี่ เพิ่นคือบ่ได้ถือแบบของกินอิหยังมานั่งซุมแซวคือบ้านน้องมิมี่ทุกคน
มีเด้อมิมี่
มื้อนี้ก็มากับน้องขวัญด้วยนะคะทุกคน
สบายดี สวัสดีค่ะ
เจอกันแล
น้องมิ้มี่ค่ะ
ว
เอ้ย น้องขวัญค่ะ
<laughs> สรุปหลงกันเลยทุกคนเลยป๊าด
ไอ้แหลง
ฮะ
น้องขวัญสงสัยว่าเจ้าเขาพี่หรือว่า
ทุกคน น้องมิมี่ สงสัยทุกคนเพราะว่าบ้านเฮาน่ะ บ้านน้องมิมี่น่ะสิพากันเอาขนมนมหรือว่า
ว่าเขาพี่แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้นั่ง
อ๋อแต่ว่า
เอาหมูกระทะนะทุกคนมานั่งซุมกันกินอยู่แบบนี้นะถ้านั่งถ้ามีเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะทุกคน อันถ้าเมืองไทยเพิ่นคือบ่มี แล้วเนาะเมืองไทยน่ะ สบายทุกคนเบิ่งนี้
แบบนี้
เพิ่นมานั่งนอนออกกำลังกายได้บ่เห็นได้ว่าสิมาซุมมาแซวคือทางบ้านน้องมิมี่เนาะเมืองไทยนี่บ่มีเนาะมีแต่เพิ่นมาออกกำลังกาย มานอนเบิ่งได้ทุกคนนะต่างชาติน่ะมานอน เอ่อ กับบรรยากาศลมเย็นแบบนี้เนาะ
สงสัย
โอ้สงสัยบ่
แม่นสงสัย สงสัยแห้งอีหลี
อันนี้น้อง น้อง
เนาะ
จากใจน้องขวัญเลย
ขวัญ น้องขวัญน้องมิมี่ก็สงสัยคล้ายๆกัน
สงสัยแม่น <laughs>
<laughs> ทำไมนะครับ เมืองไทยไม่
เออเมื่อกี้น้องขวัญว่าสิมาถามน้องมิมี่แต่ว่าน้องมิมี่ก็บ่ฮู้
เฮฮาปาร์ตี้ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งสองคนนี่มาเบิ่งมาเบิ่งนี่นี่
แม่น้องมีบ่ฮู้ต้องถามมันอ้ายกี่แหล่ง
ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวสิให้อ้ายกิแหลงพาไปเนาะหรือว่าแบบให้อ้ายกิแหลงบอกว่า
เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ก็สงสัยว่าเพิ่นคือบ่มาตั้งวงหมูกระทะอิหยังบ่
แม่น
แม่น
<laughs> ทั้งที่ให้เข้าฟรีเนาะก็
แม่น
เปรียบเสมือนเข้าฟรีแถวแถวบ้านเราก็มันสิเป็นมักซุมแซวอิหยังเนาะ
แม่นแม่น
บ่ได้ว่าแต่บ้านเรานะน้องขวัญน้องมิมี่เห็นบ่ในข่าวเขมรเปิดสนามบินใหม่
เออ
<laughs> คนไปซุมแซวกัน
แม่นบ่
แม่นซะบ่
ว้า
<laughs> แม่น
ฮะเอา
ไปซุมแซวกัน
เปิด
ตั้งวงหมูกระทะกิน
แม่นซะบ่
<laughs> นี่แหละ
<laughs>
แต่ว่าเมืองไทยเพิ่นบ่เป็นแบบนั้นได
โอ้
เนาะ
บ่คือแถวบ้านเราบ่คือแถวเขมร
แต่ว่าเมืองไทยบ่เป็นเนาะ
ใช่น้องขวัญ
แต่เขมรเป็น
เพิ่นมีกฎหมายไดเพิ่น
เอาแล้วเป็นหยังเขาคือเฮ็ดแนวซั้น
เพิ่นมี
สงสัยอีก
เพิ่นมีกฎหมายบังคับเด้น้องขวัญมานี่น้องขวัญสิ
อ๋อ
น้องขวัญเข้ามาหลายหลายครั้งเลย
แม่นแม่น
เห็นคนสูบบุหรี่บ่
บ่เห็น
น่ะ <laughs> แปลกบ่ถ้าบ้านเราน่ะโอ้ยทั้งเหล้าทั้งบุหรี่
แปลก เออ น้องก็สงสัยอยู่เขาเจ้าคือบ่เห็นสูบบุหรี่
เห็นคนกินเหล้าบ่
บ่เห็นสูบ
บ่เห็นมาน้องมิมี่น้องขวัญสิพามาเบิ่งนี่
เนาะสงสัยเด้อเพราะว่า คือบ้านเรานี่สูบบุหรี่กันเลยเด้อทุกคน
โอ
มาตั้งวงทั้ง้สูบบุหรี่
แม่นทั้งเอาแบบตั้งวงมาซุมกันแซวกันน่ะทุกคนแต่ว่าที่นี่บ่มีซุมแซวแล้วก็บ่มีการสูบบุหรี่
น้องขวัญ
โอ้ทุกคน
อ๋อ เข้าใจแหละน้องควรเข้าใจ
เพิ่นห้าม ห้ามบ่ให้สูบบุหรี่
เพิ่นห้ามบ่ให้สูบบุหรี่
สวนสาธารณะ
ว้าว
ห้ามสูบบุหรี่ฝ่าฝืนมีโทษปรับด้วยนะขวัญ
ปรับ ว้าวห้า
ปรับเท่าใดเนาะ
ห้าพันพู้น
พันบาท โอ
อันอันนี้เหยียบ้ได้อยู่บ่นี่
ประมาณ
มันเหลือปาดบ่น่า
ห้ามดูดบุหรี่
บ่น่าถึงบ่เห็นเพิ่นนั่นสูบบุหรี่เนาะ
ฝ่าฝืนมีโทษปรับตามกฎหมายห้าพันบาท
อันนี้คือกฎหมายเพิ่นบังคับใช้เลยเด้อน้องขวัญน้องมิ
โว้
ป้า
มี่ เราเข้ามาอย่าว่าแต่ห้ามสูบบุหรี่
บ่อ้าย
ทิ้งขยะใส่ทรายก็บ่ได้
บ่ได้มีแต่สวนสาธารณะบ่หรือว่า
ใช่บางทีที่อื่นๆเพิ่นก็มีที่อื่นๆปะ
มีทุกหม้อง อ๋อมีทุกหม้อง
เอาไปทางนี้น้องขวัญน้องมิมี่อันนี้ก็คือดังได้รู้กันแล้วเนาะ
โอ้โอ้อ้ายอ้ายอ้ายพู้นยาวไปฮอดพู้น
ใช่
หลายหลายเนาะต่างชาติก็เนาะ
ยาว
ไปย่างก่อน
ปู๊ทุกคน สวยมาก
โอ้เอ้ยอย่าเสียงดัง
แม่อยู่บ้านนี่ตั้งวงแล้วเนาะ
แม่นอยู่บ้านต่างวงเลยแหละ
ตั้งวงกินหมูกระทะตำบักหุ่งแล้วแบบนี้เนาะ
เต้นดึงดังดึงดังนะช่วงนี้แฮ่ง
กินตำบักหุ่งหมูกระทะ
ไป
ซอยจุกันพุ่นแหล้วเนาะทุกคน
เดี๋ยวจะพาไปย่างมันไกลเดะสวนนี่น้องขวัญก็เคยมา
ไกลอะบ่
กว้างอะลิเนาะ
เคยมาแต่ยังบ่เทื่อพู้นน้องขวัญย่างมาแต่พู้น
ป้า
เราต้องฮู้ฮู้ทางเพิ่นนะ
อ๋อ
ว่ากว้างอะลิเนาะกว้างแฮงอะลิ
เอาแล้วสิไปทางไหนนี่เราคือบ่จบคลิปก่อน
กว้างกว้าง
เขาให้เข้าฟรีแล้ว
ทุกคนประเทศไทยนี่สุดยอดเนาะใจดีอีหลีทุกคนให้ข้าวฟรีอีก ชมฟรีบ่แม่นการใช้จ่ายอิหยังเลย ต้องขอบคุณประเทศไทยเนาะทุกคนเนาะที่มีให้นักท่องเที่ยวหรือว่าน้องมิมี่เนาะ มีแต่ต่างชาติบ่ได้ทุกคนเพิ่นมาออกกำลังกาย
มามา
น้องมีก็ยังเว้าบ่เก่งเด้อทุกคน ฝากกันเป็นกำลังใจให้น้องมิมี่แหน่เด้อกล้องก็ยังสิบ่งามเด้อทุกคนเด้อ เพราะว่าน้องมิมี่ก็เพิ่งเริ่มทำนะทุกคนมันก็เลย ยังบ่มีอุปกรณ์ครบเนาะ
สงสัย
เข้ามาก็เข้า
เขามาไงเขาไป
นี่ทุกคน โอ้ทุกคน สวยมาก
นี่คือสวนสาธารณะ เป็นเงินเป็นเงินภาษีของพี่น้องคนไทยอยู่แล้ว
ต้นต้นไม้กัน
มาในเพิ่นมาถ่ายรูปกันเต็มเลยทุกคน อู้
มีคนดูแลอีก
เจริญเจริญทุกคน
นี่
นี่โอ้ยเงินดูแล
เฮ้ยมีแต่ต่างชาติ
เป็นไทยเพิ่นเปิดตอน
ไฟไฟอันนี้ก็คือแบบ อ่าเขาเอิ้นว่าไฟ
ส่องสว่าง
ถ้าบ้านเฮานี่บ่มีเงินเสียค่าไฟเด้น้องขวัญ
ไฟ ไฟส่องสว่าง
บ้านเฮานี่บ่มีเงินเสียค่าไฟ
โอ้ยไฟแพง
แม่นเพราะว่าเบิดมื้อเบิดคืนเด้เพิ่นเปิดอันอยู่ประเทศไทยน่ะ
แพงหมูแน่
ในสวนนี่เพิ่นเปิดเพิ่นน่ะ
น้องขวัญคิดว่าตอนกลางเว็นเขาจะปิดบ่แม่นบอก
อยู่ในสวนก็เปิด
ฮะ
กะ
นี่
เพิ่นแบบว่าอยู่ทางนอกหรือว่าทางอันแบบในตึกนี่เพิ่นก็สิเปิดตลอดนะเธอ ถ้าบ้านเฮานี่บ่มีเงินจ่ายดอก
อันอันนี้ก็ อันนี้ก็
ความสะอาดเรียบร้อยเนาะ
นี่นะ ผักอะไรเนาะ
ความสะอาดเรียบร้อยของเพิ่นน่ะนะ
คัน
บ่
คันคันคือแบบ บ้านเฮาก็คันถ้าปลูกก็สิเป็นแบบกระถางเนาะ
อ๋อกระถาง
ถาง แม่น
อันนี้ใส่ปูนแม่นบ่เธอ
แต่อันนี้เอาปูนใส่อัน
ว้าความมัน
ดินแล้วก็ปลูกแบบสิปล
คูวามดีของเพิ่นน่ะเนาะ
โอ้ว้าว
กระถางใหญ่ยาวเลย
ใหญ่ยาวเลยผูกไปฮอด ปลา
บางทีบ่ได้ใส่กระถางดอกปลูกลงดินเลย
ควันก็สงสัย
บ้านเฮาน่ะ
แม่น
ว่าใช้ก็ต้องใช้เงินแม่นบ่
นี่ไอ้ก็แหลงไอ้ก็แหลงอันนี้อันนี้อีหยังนี่
เนาะเนาะน้องมีก็สงสัยนี่นี่ข้างหลังนี่
นี่นะนี่
อ๋อ
สงสัยนะข้างบนเนี่ย
นี่คือ คนไทยแน่นอนอยู่แล้วน้องขวัญน้องมิมี่
นู่น
ไม่
แต่ละจุดแต่ละที่เพิ่นจะมีกล้องวงจรปิด
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็คือ ช่วยดูแลความปลอดภัย
เพื่อดูแลความปลอดภัย
อ๋อ
ขนาดเข้าฟรียังมีกล้องดูแลด้วย
เข้าฟรีแต่ก็มีกล้องดูแลแบบบ่ต้องมีคนยืนเฝ้านะทุกคนโอ้โห
เนาะ
อยู่บ้านเฮามีไหมน้องมิมี่
เบิ่งความ บ่มี
มีหยังแหน่บ้านเฮา
บ่ค่อยมีดอก ยาก
บ้านเฮากับกองร้อน
มาพี่มาพี่ มาพี่
บ้านเรานั่น เพราะว่า
มาที่พาน้องมิมี่
บ้านเราเนี่ยยัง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 บ่เจริญ <laughs>
อยู่บ้านเฮายัง ยังบ่มีเงินลงทุน
แม่น
ยังบ่มีเงินเฮ็ดถึงขนาดนี้
อู้
เอ้าวัดเขาใหญ่ โย่ ไม่ได้ยิน โย่โย่
อิหยังของเพิ่นเฮียค่ะ
บัตร เอ ที เอ็ม
อืม
โย่โย่ไม่ได้ยินเลย
เพิ่นใส่หูฟังบ่จักจังบ่ได้ยิน
อันนี้บัตรเครดิตเป็นร่วงเนาะ
บัตรเครดิตอันต่างชาติล่วง
บัตรเครดิตต่างชาติล่วงเอิ้นโย่โย่ก็บ่ ได้ยินเลย
Thank you so much
<laughs>
แต่น้ำนังก็บ่อยากกันทัน
พาวบ่เพิ่นพาว
อ้าว
เบิ่งแหน่ทุกคนสวยงามงาม
น้องสงสัยอีกอย่างหนึ่ง น้ำพระเจ้าพระเจ้า แต่ว่าพระเจ้าได้
เปลี่ยน
เออ
<laughs> น่าจะมีน้องขวัญน่ะ
สงสัยไหมพระเจ้าจะได้พระเจ้าเปลี่ยนอยู่บ่น้ำนี่พระเจ้าแบบมีหม่องเปลี่ยนมีหม่องระบายทีมอยู่บ่
เปลี่ยนตลอด ใช่ใช่นะ
แบบว่า
ทำมีหม่องระบาย
อ๋อ
ฝนตกก็บ่เต็ม
บ่
<laughs> เห็นบ่เต็มจักเทื่อแม่นบ่ช่วงนี้ก็ฤดูฝนก็บ่เห็นเต็ม
โอ้ เนี่ยน้องขวัญสงสัยมาดนแหละอยู่ประเทศไทยนี่คือแบบว่าน้ำนี่พระเจ้าเห็นจังได๋มันคือบ่เห็นเต็มมันคือบ่เห็นแบบนี้จักเทื่อและก็ใสงามตลอด
ประเทศไทยบ่น้องขวัญ ประเทศไทยบ่ น้องมิมี่เข้ามาเมื่อกี้เพิ่นว่าบ่แม่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นเห็นนี่เห็นตึกกัน
แม่นเจ้าเบิ่งแหน่
น้องเห็นธงไทยน้องน้องก็เลยน้องก็เลยว่าประเทศไทย
เจ้าเบิ่งแหน่
น้องย่างมาทางนั้นน้องเห็นประทุมไทยน้องขวัญก็เลยว่าเป็นประเทศไทยถ้าน้องขวัญบ่เห็นธงไทยน้องขวัญก็คิดว่าเป็นต่างประเทศนะนี่
นี่น้องมิมี่มาเห็นความเจริญ
คิดว่าบ่แม่นประเทศไทยคิดว่าต่างประเทศเบิ่งได้มีแต่ตึกสวยๆงามๆทุกคน
เบิ่ง คิดว่าต่างประเทศแล้วนี่คันถ้าบ่เห็นธงไทย้นะ
อู ย สะออนอีหลีเนาะ
สวยงาม
มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆเนาะ
แม่
เจริญหูเจริญตานะประเทศไทยอ่ะ
น้องขวัญสิได้จบคลิปแล้วเด้
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พาน้องมามี่ น้องมิมี่มาชมนะครับสวนเบญจกิตินะครับก็
สำหรับคลิป คลิปนี้เนาะน้องขวัญ
เป็นอะไรน้องมี่ประทับใจบ่ได้มาครั้งแรก
ประทับใจหลายตื่นเต้นหลายทุกคน
ได้เห็นสิ่งใหม่ๆจากที่บ่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้
แม่น ได้ออกมาเห็นสิ่งใหม่ๆแม่น ตื่นเต้นเนาะทุกคน
ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี มา
เป็นอะไร น้องขวัญ มาเห็นกับบรรยากาศ ในสวนตอนนี้
รู้สึก
รู้สึกแนวใด
เย็น เย็น
เย็น
เย็นสบายทุกคนแบบว่ามันเป็นธรรมชาตินะ ธรรมชาติแบบธรรมชาติอีหลี เพราะว่าน้องขวัญก็เคยมาแล้วสองเทื่อแต่ว่าคือเทื่อนี้ก็คือแบบคนหลายเป็นพิเศษเนาะทุกคนแต่บ่รู้ว่ามีงานอีหยังนะแต่ว่าคนหลายแฮงน้องขวัญก็ย่างไปทั่วเลย เมื่อยบัดนี้
บรรยากาศก็ดีๆเนาะ
แม่นแต่บรรยากาศดีแฮงยอมรับว่าดี
คนก็หลายหลาย
ถ้าไผอยากมาก็มาได้ เนาะทุกคนพักผ่อนฮีลใจนะอยู่ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่เอิ้นว่าหยังฮีลใจประเทศไทยฮีลใจคนไทยเนาะและก็ต่างประเทศทุกคนที่มาเที่ยวที่มาออกกำลังกายเนาะ
อืม
น้องขวัญก็ภูมิใจนะที่ว่าได้มาเหยียบจุดนี้เนาะเหยียบอ่าสวนเศรษฐกิจบ่แม่นบ่
ต้องขอบคุณประเทศไทยขอบคุณคนไทยเนาะ
ก็ขอบคุณคนไทยขอบคุณประเทศไทยที่ให้อ่าให้น้องขวัญกับน้องมิมี่ได้มาถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้เนาะก็ขอบคุณเด้อ
ที่ให้สถานที่เฮาเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
ก็
จบเพียงเท่านี้นะทุกคนฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิมี่กับน้องขวัญด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
ฝากช่องน้องขวัญชาวสะหวันนะเขตในเด้อจ้า บ๊ายบาย